กลับมาช่อง AEN หนึ่งแล้วนะครับช่วงนี้ช่วงดูรถกันนะครับนะฮะหลังจากเราเดินทางไกลมาจากต่างจังหวัดนะครับนะเราก็มี องค์ประกอบที่ต้องเช็คนะครับคร่าวๆนะครับผมนะประมาณ6ข้อนะครับ นะข้อแรกนะครับดูพวกของเหลว นะฮะตรวจดูของเหลว ว่าสียังโอเคไหมอะไรนี้นะฮะถึงถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ถึงกิโลจริงแต่สีเพี้ยนๆแล้วก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ของผมก็เริ่มจะดูสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้ว นะ ของเหลวนี่ไม่ได้หมายความถึงน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับก็จะมีทั่วๆไปพวกน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะฮะน้ำมันเกียร์นี่เราคงดูเองไม่ได้นะครับอาจจะต้องให้ อู่ service เขาดูให้ นะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างใต้ นะถ้าของผมผมก็ดูได้เพราะว่าผมถอดเองเป็นประจำ นะ แล้วก็พวกน้ำนะครับระบบน้ำหล่อเย็น นะฮะนี่นะครับ นะฮะพอมันใช้เป็นนานๆปุ๊บมันจะเริ่มไม่ค่อยเป็นสีเขียวแล้ว นะสีมันจะเปลี่ยนไปนะครับ นะถ้ามันยังเขียวๆอือๆอยู่นะฮะก็ยังโอเคนะไอสารหล่อเย็นยังมีประสิทธิภาพอยู่ นะครับนะอันนี้จบไปแล้วข้อหนึ่ง นะครับสำหรับการเช็คของเหลวนะฮะ ข้อต่อไปนะครับดูสภาพยางดูลมยางดูอะไรของเรานะครับว่าไปโดนอะไรมามั้งไหมโดนเบียดโดนอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะสภาพยังโอเคไหมยังบวมแล้วหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับดูทั้งหมด4เส้นเลย นะแล้วก็เช็คลมเช็คอะไรนะครับ ไอการเช็คลมเนี่ยมันบอกเราได้หลายๆอย่างนะฮะ อาจจะบอกได้ถึงอยู่ดีๆลมหายไปนะเพราะโดยปกติแล้วมันจะไม่ค่อยรั่วไม่ค่อยซึม นะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแรงดันลมมันหายไปนะฮะเหมือนหายไปสัก5ปอนด์เงี้ย หรือ5 PSI นะครับบางคนจะถนัดใส่เป็น PSI นะฮะ5 PSI เงี้ยก็จะนั่งใส่แล้ว นะครับว่าจะมีรั่วมีซึมลมซึมที่ไอตัวเติมไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ ข้อ2เลยนะครับนะต่อไปข้อ3นะครับเช็ครอบ body นะครับดูรอบๆ body เลยมีรอยถลอกมีรอย ขูดขีดมั้งไหมมีแตกมีอะไรมั้งไหมรอยชนรอยอะไรนะครับ นะ ถ้าไม่มีก็โอเคถ้ามีก็ซ่อมหรือไม่ก็แจ้งเคลมนะครับ ทีนี้เราจะมาว่าถึงเรื่องช่วงล่างแล้วอาจจะดูพวกโช้คนะครับพวกโช้คพวกลูกยางนะว่าสึกหรอมั้งไหมโช้คแตกไหมเราอาจจะ ลงหลุมตกหลุมหนักไปนะครับอาจจะมีแตกมีอะไรบ้างนะฮะถ้าแตกก็รีบซ่อมซะนะครับเพราะบางทีมันซ่อมได้ นะมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตลอด นะครับ นะแล้วก็ ครับ ทีนี้ถึงข้อ5นะครับข้อ5ก็สังเกตอะไรพวกไฟอาณัติสัญญาณนะครับพวกไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟถอยนะครับอาจจะมีขาดมีอะไรไปบ้างนะฮะพอเราวิ่งทางไกลบางทีเราก็ลืมดู นะครับไฟท้ายไฟเบรกพวกนี้นะครับนะเคยเห็นอยู่เหมือนกันหลายคันไฟเบรกไม่มีบ้างไฟเบรกมีข้างเดียวบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ถ้าเราไม่สังเกตเราก็จะไม่รู้ นะครับเพราะว่ามันอยู่ไฟเบรกคนขับจะน้อยครั้งที่จะได้เห็น นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยดีกว่านะฮะ ต้องคือบางครั้งเราก็ต้องเช็คบ้างนะครับ ต่อไปนะครับข้อสุดท้ายนะครับดูไส้กรองอากาศ นะฮะ บางทีเราวิ่งผ่านฝุ่นผ่านอะไรมามันก็ควรจะเอาไปเป่าสักทีหนึ่งนะฮะของผมก็มันต้องถอดน็อตนะฮะ ก็โอเคครับหวังว่าคงได้ความรู้ไปบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับนะจากการเช็ครถเบื้องต้นเนื่องจากเราเดินทางไกลมานะฮะขอบคุณครับยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ